อ้าวติดเครื่องแล้วครับ เครื่องติดอยู่แต่ ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ อ่ะดูกัน เครื่องตัวนี้ยกลงจากวิกเตอร์นะครับ มาใส่เลยฮะ
ถอดได้ป่ะ
อ๋อทั้งถังกันเลย
น้ำดันมาไอ้เหี้ย น้ำดันมาเลยมาเลย น้ำดัน น้ำดัน
เอาสายมาใส่
ตอนแรกเดี๋ยวมีสายไหม
อะไร
สายน้ำอ่ะ
น้ำมันไหน
สายหม้อน้ำอ่ะ
บ่มี
น้ำดันนี่
น้ำดันออกเลยออกฝาเดี๋ยว
ออกครับไอ้นี่เรียกว่าไอ้ โรงเรียนไปไหนวะ โรงเรียนไปไหน
เบอร์อะไรอ่ะ
โรงเรียนไปไหนกี่ไม้เจ้าโรงเรียนไปไหน
สตาร์ทดีนะด่าแค่ดมพอดีเอาเทียนเข้าทางพอดี
ถอดถังออกเป็นกล่องใหม่ครับ สีเหลืองอะสวยเลย
อ๋อคือมันคือคนปลั๊กมันคืออยู่คนละทางวะ
คนละคนละอันเนาะคนละอันเนาะ
สูบลมเข้าไป
ใส่ได้ครับใส่ได้ สีชมพูเอาออกครับ สีเหลืองเอาใส่
เอาดู
ใช่ไหมล่ะ
เสียบก้อนเสียบก้อนมัน
ต้องมันอยู่
อยู่ก้อน มาด่างลง
ได้ไหมวะ
เฮ้ย
คนละกราฟดิ
คนละกราฟแล้ว ไปดิ
คนละกราฟแล้ว
เปลี่ยนกล่อง
ใช่แล้วคนละกราฟแล้ว
สามเส้นเนี่ย
ปั๊มอยู่คนละทางเนาะ
สามเส้น
อันนี้ของใครช่างดู
เดี๋ยวไล่เสียบมา
ต้องใส่ต้องจากใหม่หมดแล้วรอรอเครื่องใหม่ด้วยหนู
เออเชียงไม่ได้
กล่องกล่องเดิมติดครับ แต่กล่องเหลืองไม่ติดครับ เปลี่ยนเฉพาะกล่องครับ
เสียบไปด้วยพี่กล่อง
คาใจมาเอาแป้งแป้งมา
สตาร์ทมันไม่ขึ้นเลยมึงเห็นมันไม่ติดเลยอันนี้ใส่ตาที่เดียวติดเลย
มีสายสามเส้นเนี่ยความหมายอ่ะมันสายสามเส้น
เอา
เนี่ยตามที่มัน
ไม่มันเป็นสองเส้น
เดี๋ยว
เป็นไง
น่าจะผิดนะ ไฟแดดเหมือนกันไหม อี เจ็ด
มา
แดด อี เจ็ด ครับ กล่องคนละสีแต่ไม่ติด
เป็นสองเส้นเนี่ย มันสองหนึ่งเนี่ย แต่นี่เป็นสามเส้นเนี่ย งง งงวะ ไฟมันมาสามเส้น
สตาร์ทที่หน้าก่อน
สรุปไม่ได้เหลืองครับ เอาชมพูเดิมไปก่อน ใส่ถังลง เก็บ detail นิดหน่อยครับ
ดีกันเลย
นี่
เดี๋ยวบอกเบอร์ยี่สิบสอง
เอาท้องทบอมันออกออกแล้วเห็น
สองออกเลย
เออ
ยี่สิบสอง
นั่
นแหละยีตีนมึงนั่นแหละตีนใส่มึงยี่สิบสอง
ได้ปะเนี่ยเนี่ย
หลังจากที่ทำมานานครับ สแตนออกแล้ว ดูทรงแล้วทีนี้ว่าต่ำไปหรือเปล่าครับก็ได้อยู่ครับ
บอกมาใส่ให้แกด้วยหน่อย
ฮะ โอ้ บอกแล้วมันชนบอกแล้ว มีแต่เวลานั่งเนี่ยเนี่ย จะหักมันจะมา
ใส่เบาะเข้าฮะ ดูดีบาง
พี่ว่าปัก ช่วยเอาตัดปลายเนี่ยทิ้งปลายพี่แก
ผมผมผมกับบางขึ้นตรงนั้น
ไม่ใช่ปลายที่มันเหลือออกมา
บอกผมมานั่งตรงนี้เหรอ
ตัดทิ้งไปเลย
ๆ นี่นั่งนี่
แต่หน้าปลายที่เหลือไม่ได้ใช้แหม ปลายตรงนี้มันอ่ะตัดทิ้งไปเลย ฮะ
แต่ที่มันก็ว่าล็อกเหมือนพี่
ไม่ลอกกัน
อ่ะได้ทีควบแล้วครับเจ้าของรถอยู่ข้างหลังฮะได้ทีเขาก็จัดให้ครับ เอาเสร็จแล้วครับ
ให้ลูกแหม่ให้ลูกแหม่ให้ลูก
เอาประกอบสมบูรณ์ครับ ห้าโมงเย็นพอดี เสร็จแล้ว นี่แหละเสร็จแล้ว
รูปหนึ่ง
ช่วยกันลุมวัยรุ่น เป็นเครื่องวิกเตอร์นะครับ ยกมาทั้งลูกเลย เดี๋ยวจะได้ทำใหม่ เอาไปขี่กัน เอาดูทรงพ่อครับ วัยรุ่นเขาชอบกันยุคนี้ เดี๋ยวจะไปทดสอบกันวันนี้ นี่ถ่ายรูป จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ เดี๋ยวเรามารีวิวอีกรอบครับ ตอนเสร็จจริงๆ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ